กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไปเจอ map หนึ่งนะครับ เป็น map ที่ผมได้ลงคลิปไปเมื่อวานที่มีชื่อว่า Copy ไงวะ Copy ได้ไหม ไม่รู้อ่ะ มันอ่านว่า ยู พี ดี แล้วก็อะไรวะ เอาว่าไม่เก่งอังกฤษแล้วกันนะ ก็ค่า Copy อะไรไม่ได้เลยไม่ได้เล่นในคอม Copy โคตรยาก โอเค เริ่มเลย เน็ตอย่าหลุดนะเว้ย เน็ตอย่าหลุด เน็ตอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด ปิดเพลงไว้ก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ติดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวติดแล้วเราจะติดลิขสิทธิ์ เหมือนว่าเราจะไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ โอเค ปิดเพลง ปิดแบบนั้นได้ละ เหมือนว่าผมจะเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะตอนนี้ เอ้ย ของชอบ ไอ้ด่านนี้ของชอบ โอเค ทุกคน อันนี้น่าจะเหินไม่ได้ แต่ผมมีสิ่งที่ผม แต่ผม อ้าวมัน อ๋อ ไม่ได้เปลี่ยนด่าน ไม่ได้เปลี่ยนด่านนี่ เมื่อวานเนี่ยผมได้เก็บตังค์ซื้อไปนะ นี่อย่างสวยอะปะ เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงกลางนะ คือแบบนี้สามารถพังมือถือของคุณได้เลย ถ้ามือถือของคุณไม่แรงเท่าผมนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนขึ้นมาหาเราไหม ไม่มีนะ เอ้ย เดี๋ยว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 ทำไมเป็นแบบนั้น พี่ทุกคนด่านนี้น่าจะเหินไม่ได้นะ ก็มาดีของกูใหญ่กว่าเว้ย ในเซิร์ฟนี้ใครเป็นอันดับหนึ่งไหนดูหน่อย นี่เป็นไงอันดับหนึ่งอ่ะ มาดิโอ้ไม่กอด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 โอ้เออเออไม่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  no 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 โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงมาเออ เป็นไงเป็นไงของแท้ เออโอ้ไม่กอด คือมันทำไมมันช้าจังเลยเร็วๆหน่อยสิ เออเร็วๆแบบนี้ดิเร็วๆแบบนี้เออมันพังทุกอย่างเออ หวังว่าตัวกูจะไม่แยกเป็นเออทำไมมันเหลือแค่นั้นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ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 มันลอยได้ โอ้ my god มันลอยได้ เราน่าจะปลอดภัยนะ เริ่มเร็วขึ้นละเริ่มเร็วขึ้นละ โอเค ทุกคนผมโดดดีกว่านะไหนๆแล้วก็จะเออเออเดี๋ยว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 แล้วแล้วตัวผมอะเอ้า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 เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วตัวผมอะ เอ้าแล้วตัวผมอะ เอ้าทำไมผมเหลือแค่นี้อ่ะ เอ้าทำไมผมเหลือแค่นี้เอ้า อะไรอ่ะทำไมผมเหลือแค่นี้แล้วเอ้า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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอเคเอาเลย หมุนดีกว่า ว่าจะได้อะไร ขอของดีๆนะ What the ว้าว โอเคเล่นแบบเมื่อวานนะจิกกิปั๊ม ไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ต้องหา map นะครับไม่ต้องหา map เดี๋ยวไปเป็นอ๋อ เห็นใช่ไหมพอจะเอ้ยทุกคนเหมือนเหมือนว่าจะเป็นด่านเมื่อวานว่ะวันนี้ อันนั้นไงโอ้โหของดีของแท้ เดี๋ยวซิเรายังเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่ไหมโอเคเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเราชนะแล้วนะ นี่ไงเป็นไงล่ะของแท้ ปุกจิกกิปั๊ม ปุกจิกกิปั๊มลัมปั๊มมันชินี่โนโนเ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 น no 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 come on come on yeah เป็นไงของแท้โอ้โหแล้วลอยมาไกล โอเคตอนนี้จะไม่พูดจะใส่เพลงละบอกว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมจะใส่เพลงนะไอเพลงเมื่อวานอะโอเคจัดลำดับก่อน ตอนนี้น่าจะใส่เพลงอยู่นะทุกคนไป แนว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 ไม่นะมันมันไม่ไม่ไม่โน ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผ่านไหมอ่ะ โอ้ไม่ผ่านนะพูดอะไรเบ โอเคไม่ใส่เพลงนะทุกคนไม่ต้องใส่แล้วอันนี้เอาใหม่ไม่ต้องอันนี้อย่าเพิ่งใส่ ใส่อันนี้ดีกว่าใส่เพลงนี้ดีกว่า เออเอานี้ไปก่อนเอานี้ไปก่อนแล้วก็เราค่อยใส่ไป ไปเลย ไปแล้วด้วยครับผมมีของใหญ่กว่าครับ ก็มาดิครับ ผมเนี่ยชนะ ผมเนี่ยเคยชนะมาแล้ว ดูดูไม่เชื่อทุกคนดูเนี่ยตอนนี้ผมยังเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่เลย โอ้โห เดี๋ยวนะมีใครชนะมากกว่าแปดร้อยมั้งครับผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเอง เดี๋ยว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  นั่งชั้นล่างไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยซะด้วยสิกู โอ้ แตกไปแล้วอู้หือเสียงมันก็จกแตก อืมอีกไหมอีกไหมอีกไหมโอ้โหเต็มโอ้โหเสียงมันฟ้าผ่า บ้านใครพายุเข้ามั่งครับบ้านนี้เพิ่งเข้าไปตะกี้นี่เองแต่เข้านิดเดียวเอง เออเดี๋ยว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 อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ถ้าหลุดกูกดโดดออกเลยนะ ทำไมมันไกลอย่างวะน่ะมันโคตรไกลเลยนะ อ๋อมีไอ้ด้านล่างนี้ป้องกัน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เอากูเอาเอาตัวกูหายเอาเอาเอาเอ้ยเอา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 ตัวหายเอ้ยเอ้ยตัวหายเอาจ้า เอาจ้าแล้วทะลุกำแพงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god เดี๋ยวแม่งทะลุกำแพงไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันมันทะลุกำแพงแบบเนี้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ my god มันทะลุเยอะมาก อีกรอบหนึ่งคราวนี้ใส่เพลง
Bell, get, bell, get, bell, get, bell, come on, bell, get, bell, get, bell, get, bell. Got this field, it's by my toes, it blows up electric wavy when I'm learning road. Up through my speed, up through my home. We playing those feeling and we get our zone. Come on and
โอเคทุกคนเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน
Come on.
เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ วันนี้ตารางครบละ ไม่ใช่หรอกก็คือแบบขี้เกียจทำให้อยากจะเล่นเกมไงเออก็เลยมาเล่นเกมแบบนี้สักหน่อย ดูซิเพื่อนเราเราของเราดีกว่านั้นนะเพื่อน ของเราใหญ่กว่าด้วยเนี่ยเพื่อน เนี่ย อันเนี้ยโคตรใหญ่เลยเพื่อนเรายังเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้อยู่นะเพื่อนอย่าลืมสิใช่ปะเรายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ใช่ปะ โอ้ my god มันมีคนแซงอันดับเราไปแล้วไม่ น่าจะเป็นอีนี่แล้วทุกคน ดูดูแต่งตัวมีหรูมีตังค์หรือไม่แม่งก็เติม เราเล่นเล่นด้วยฝีมือล้วนๆเอ้ยเขาชื่อแม็กกว่า ใช่ไหมชื่อแม็กใช่ไหมเดี๋ยวฮัลโหลเข้าไปหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลเข้าไปหนึ่งทีท่าทางท่าทางเอ้ยไงเพื่อน นี่ไงเออไม่ก็เพื่อนเพื่อนดูของเรานะดูของเราดูของเราของเราของของเราดีกว่ามันอีกดู เป็นไงล่ะของเราโอ้โหไปเลย เป็นไงของเราเท่จ้าก็มาดิโอ้โหของเราเลยใหญ่กว่าอีก จบคลิปเฮ้ยจบคลิปเถอะทุกคนไปแล้วทุกคน จบคลิป